สวัสดีครับ ผมบ่าวมณฑล คนอีสานใต้ สิพามาเบิ่งการเฮ็ดพิณมรดกอีสานพื้นบ้านเฮา ที่มีหน้าตา มีมาแต่ดึกดำบรรพ์ คือพิณแคนแดนอีสาน ขอชมนะครับ
ราวทำให้เราได้มารวมตัวกันวันนี้คือการฝึกอบรมผู้สูงอายุด้วยนะ คือโครงการนี้นี่ทางกระทรวงแรงงานได้จัดสรรงบประมาณมาให้กับผู้สูงอายุนะครับ ผมต้องกราบขอบพระคุณท่านนายกวิเชียร ผลขาวนะครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทรายมูล เข้าใจว่าหลังจากเทศบาลเสร็จก็คงจะมีการเลือกตั้งเนาะ วันนี้ท่านนายกวิเชียรได้กรุณาอนุเคราะห์ทั้งสถานที่ก็ดี ตลอดจนในเรื่องให้เกียรติมาร่วมพิธีเปิดฝึกอบรมอย่างเป็นทางการนะครับ ก็ขอเสียงปรบมือให้ท่านนายกวิเชียร ผลขาวด้วยครับ ท่านคุณพ่อกำนันสง่า ทรายมูล คุณพ่อกำนันสง่า แก่นกุล ท่านอาจารย์อิทธิศักดิ์ แขวงพงศ์ คุณพ่อประดิษฐ์ ทองทวี คุณพ่อผู้ใหญ่ประดิษฐ์ ทองทวีนะครับ คุณพ่อบุญเลิศ สมเทพ คุณพ่อทอง
สมมุติว่าผมเฮ็ดโตใหญ่ แต่ว่าเอา 22 นิ้วส่ำเก่าก็ได้
ได้ครับ ได้
อ๋อ
มาตรฐานตัวนี้ยังไง เอาเท่าไหร่ก็ได้ อย่างน้อยต้อง 7 ครับ ตัวนี้ต้อง 7 อย่างน้อยต้อง 7 ผมเอา 8
อ๋อ อย่างน้อยต้อง 7 ครับ
ว่าเป็นสูตรมาตรฐานนะพ่อ คือขนาดก็มันอยู่ตามนี้นะครับ บาดนี้ครับ อาจารย์นี่ บาดยามพ่อจะเฮ็ดจะแต่งจะหยังก็ได้เลย พ่อสิแต่งขอบ แต่งนี่ ตรงนี้จะอยู่ได้ก็ได้ แต่ว่าอย่าให้มันหลุดออกจากโค้งนี้ อย่าให้มันหลุดออกจากโค้งนี้ แม้นเฮาสิเฮ็ดโค้งมาสิก็ได้ เฮ็ดเป็นทรงใหม่ก็ได้ โค้งมาจังซี่ก็ได้ครับ แต่ว่าหม่ ออกนี่ผมเฮ็ดมานี่ นี่หม่องที่มันออกมานี่ เนี่ย 2.5 เซนนี่ นี่ครับ คือหม่องที่มันออก ออกนี่หมายถึงว่า มันจะหม่องท่อนโค้งมันจะออก เพื่อกันเฮาจบเฟสบ่ฮอด นี่ กันเฮาจบเฟสสุดท้ายบ่ฮอด เขาเจ้าเฮ็ดโค้งนี่ หม่องนี้คือหม่องที่เฮาจะเฮ็ดโค้งออก เพราะว่าพ่อจะเฮ็ดเป็นโค้งรูปแบบใดก็ซ่างอะนะครับ แต่ว่าเฮาต้องออกจากนี่เสมอ ครับ แล้วก็มาจบอยู่นี่เสมอนะ นี่ครับ ขนาดโตมันที่มาตรฐานที่ผมเฮ็ดดูๆ กะนี่แหละครับ ประมาณนี้ ว่าจากตรงที่เฮาออก มาหานี่กะประมาณ 31 เซน 31 เซน หรือเฮาจะเอายาวกว่านี้ก็ได้ หรือว่าเอาตรงนี้เป็นหลักนี่ เอาตรง 8 เซนเฮานี่เป็นหลักนี่ครับ เห็นบ่ เอาครับ บาดนี้พิณดวงนี้ พิณดวงนี้มันอยู่ลักษณะนี้ แต่ว่าจุดตรงนี้มัน
ครับคุณนาย กรมฝีมือแรงงาน กระทรวงแรงงานครับ ผู้คนมาฝึกอบรม ถ่ายรูปร่วมกัน
ฝากของนะครับ ฝาก